นี่ นะครับผมถอดรองเท้าเข้ามารับชมด้วย <laughs> เด้งภาษานะ <laughs> ชงนี่เด้งภาษานะ
คือใจเราอยากเพิ่มอันนี้อีกสองแท่นไอ้นี่อีกสองแท่นไอ้นี่อีกสองแท่น
ครับ อู้ ก็ต้องเพิ่มเบสอีกสิพ่อ
ใช่ใช่ข้างละหกอีก
อู้นะเป็นสามสิบไปเลย
นั่นแหละ
เออนะ
คือคืออยากอยากให้มันถูกลอตเตอรี่ก่อนแต่ช่วงนี้ยังเลย
เยอะ เยอะใหญ่สนอมนะ <laughs> ติ้งให้ร้อยนี่ติ้งให้ร้อยนี่นังนังติ้งซื้อหรือยังซื้อหรือยัง
ซื้อหมดไปสามสิบบาท
เออ
ที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับทักทายสวัสดีพี่น้องทางช่องลีทองจี Channel ที่รักและเคารพทุกท่านด้วยละกันนะครับ วันนี้พามาดูหนังอีกแล้วครับผมนะ วันนี้อยู่บ้านยางนะครับผมตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อยู่กับทีมงานบิ๊กทวีชัยอีกแล้วครับท่านนะเดี๋ยวเราไป ทักทายทีมงานหน่อยครับผม โอ้สวัสดีครับ จุงกะจุงกะ โอ้ ครับครับ มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ยพี่ต๋อง มาเที่ยงตอนนี้เสร็จหมดแล้วโอ้เร็วจังเลยเนี่ย บ่อทรายรุยวะนี่แม่นเต
มาเลย
โอ้ลื่นแล้ว โอ้นี่ครับผมติดตั้งเร็วมากเลยทีมงาน <laughs> โอ้เนี่ยหนุ่มรอหนุ่มรอ
เสร็จตั้งนานแล้วต่อสายเบรก
ทำไรนี่ ฮะ
ไม่เลย
ต่อสายบีมโอ้นี่เป็นแผนกสายบีมมานี่ โอ้นะครับนี่ ลูกชายเจ้าของหน่วยนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจอวันนี้ลงจอกี่เมตรนายวันนี้ สิบแปดเมตร นะครับผมหันหน้าไปทางวัดนะครับผมสวยงาม โอ้ ฝั่งนี้ก็กำลังเอาเสียงกลางขึ้นครับผมแจ๋วเลยนะ ทวีชัยจะเป็นตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับข้างละยี่สิบสี่ดอกตู้สูตร เอส เอ นะครับ ดอกเป็นของ บี ที โอ้ จานทำไร โอ้ โอ้ <laughs> ชอบของสูงมาเนี่ย อะแปลแปลว่าจบสูงใช่ไหมเราอ่ะโอ้นี่จบสูงต้องทำงานที่สูง <laughs> นี่นะครับผมตอนนี้กำลังเอากลางขึ้นนะครับ รอกกี่ตันครับนี่ สองตัน โอ้นายกตู้เสียงกลางทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่สี่ใบสบายเลยครับผมโอ้โอ้ โนหัวหลุดเลย <laughs> กระบาลระเบิดเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผม อย่างนี้นะตอนนี้ติดตั้งในส่วนของเสียงกลางเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับตอนนี้กำลังติดตั้งบีมอยู่นะ คืนนี้สะเทือนแน่นอนพี่น้องท่านใดที่อยู่ใกล้วัดบ้านยางนะครับมาได้ครับผม ไฟหน้าจอครับ สวยงามครับผมโอ้นะหน่วยใหญ่ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ดูแต่ตู้ลำโพงก็พอครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผม ดอก บี ที วอย ห้า ครับพี่น้อง งานนี้สะเทือนแน่นอนครับผม
เอ้ยเธอบาปเนี่ย
นี่ฮะโอ้ตู้ เอส เอ ยังสวยเลยครับ แจ๋วเลยพี่น้อง นี่เมืองเกลือเลยบาท อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟกระแทกนะครับผมนะบรรยากาศช่วงนี้อยู่ในบรรยากาศการติดตั้งนะครับนี่ไฟกระแทกครับผม แจ๋วเลย อ่านะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมือ sound engineer เป็นทั้งคนเปิดเพลงคืนนี้ด้วย ใครที่อยากมาขอเพลงมาได้นะครับผม อู้เสียดายคืนนี้พี่ติดงานไม่งั้นไม่ได้มาเต้นหน้าจอด้วยเลยนะนี่นี่
ไปไหนครับผม
ติดเครื่องเสียง เมียฝรั่งเหมาเอาไปกินเลี้ยง
ได้งานเหมา
<laughs> นะ เออนะเงินก็ได้เมาพร้อมด้วยแจ๋วเลยนะครับ วันนี้ลงจอสิบแปดเมตรนะครับผมพื้นที่นี่ครับผมอยู่หน้าสนามฟุตบอลวัดบ้านยางนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้ลำโพงอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องนะเอาบรรยากาศมาฝากครับในช่วงการติดตั้ง รถหน่วยมาตั้งแต่เที่ยงนะครับตอนนี้ สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาที ติดตั้งจะเสร็จหมดแล้วครับผมสายลำโพงลำโพงเดินหมดแล้ว อันนี้เหลือแค่บีมอาจารย์ฝั่งนี้ โอ้เสร็จแล้วเนาะ น่าเสียอุดมตัวขนาดนี้ อ๋ออาจารย์อุดมยังไม่มาอีก โอ้ใครตั้งจอนายตั้งด้วยนี่
ไม่ครับผมหน่วยตู้ครับ
อ๋อนายแผนกตู้อย่างเดียวเลย และตั้งจอกี่คนไหน
สี่คนนะ
สี่คน โอ้นะ นี่ครับผม ตู้นี่ไม่ต้องห่วงครับผมเพราะว่ารถหน่วยนี่จะมีในส่วนของนี่ครับผมลิฟต์ด้านหลังแบบนี้นะครับผมยกขึ้นยกลงได้สบายนะแบบนี้ลูกน้องชอบเลยครับผม นี่รถหน่วยนะครับจะเป็นสิบล้อนะครับผม บิ๊กทวีชัยนะครับผมโปรโมชั่นนะฮะแล้วก็จะมีเขียนว่าจันปลาสุเมียนพเนกซุ่มโนคะแนนติด <laughs> สวัสดีด้วยครับผมนู่ บะกอตะบัดตรหนูปีพระองค์เรียบร้อยเอ้ยนี่โนกรมเดิมของมึงเลย <laughs> นี่ครับผม จันปลาสดนะครับผมเสียจันแกก็ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับ การจับปลาด้วยนะครับผม ด้านหลังครับผม safety เต็มที่เลยจอโค้งเรดาร์ครับผมปักทั้งสลิงปักทั้งเหล็กค้ำสูงประมาณสี่ชั้นนะครับรับประกันเรื่อง safety แน่นอน นะถ้าลมไม่แรงจนเกินไปก็อาจจะได้เห็นจอสิบแปดเมตรขึ้นแน่นอน แต่ถ้าแรงนะครับก็ต้อง เน้นเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะก็คืออาจจะเป็นจอสิบหกจอสิบสองอะไรก็ว่ากันไปตามสถานการณ์หน้างานแล้วกัน นะครับผมเนาะ นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ safety ของ truss ด้านหลังนะครับผมของหน่วยก็จะปักแบบนี้นะครับไม่ได้ว่าจะตั้งล้นๆไว้เลยนะครับนี่นะด้านบนก็จะเป็น โลโก้ไฟของอาจารย์อุดมนะครับผมเพิ่มเติมเข้ามา จัดฟอร์มได้สวยงามมากครับผมอีกหน่วยหนึ่งนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์ ถือว่าเป็น หน่วยใหญ่ของบุรีรัมย์เลยครับผมนะกับทวีชัยภาพยนตร์นะครับผม
นะครับก็
พรุ่งนี้ลงไหนนาย
ครับผม
พรุ่งนี้ลงไหน
พรุ่งนี้เข้าบ้านตัวเองครับ
อ๋อพรุ่งนี้เขาดาว
จอดจอดบ้านเล่นบ้านตัวเองครับผม
อ๋อแต่ไม่มีงานหนังเนาะ สามสิบเอ็ดล่ะเอ้ยวันที่หนึ่ง
มีอีกทีก็วันที่สองแหละครับ
สองสาม
วันที่สองวันเดียวครับ
ที่ไหนสนวน
ใช่ครับผมช่วงนี้เงียบหน่อย
อ๋อ ใช่ไหม หลังปีใหม่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะยังไงอีกเนาะ
ใช่ครับ
เออนะครับผมนี่นะดอก ที่อันนี้วอยห้าเดนอนายหรือวอยหกอะ
ไว้ห้าครับผม
วอยห้าเนาะ นะครับ นี่นะฮะใครมาขอเพลงได้นะครับผมมือ sound engineer หนุ่มหล่อเลยครับผม นะไม่หล่อแต่อร่อยใช่ไหมเย้ <laughs> ขวัญเออนะขวัญใจแม่ไม้ใช่ไหม <laughs> นะอ่ะเซลหยอกล้อกันไปครับผมพูดคุยกับน้อง อันนี้ก็แผนกตั้งตู้ครับผมนะแผนกใครแผนกมันนายว่าอย่างนั้นแหละนะ กิมเกลือรุ่นเนี่ยแน่นอนไหมนะเออเดี๋ยวมันจะทับหน้างานกันนะเยอะ <laughs> แต่ว่าทางไงนะลูกน้องบัตรก็ป่ะแต่ต้องอ้อเฮ้ยแม่นแต่ ทางไงนะมุมกรุ๊ปป่ะเรื่องโจคนเองเนี่ยสิเนี่ยแม่นแต่ไหน เจ้าเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟวิ่งขึ้นทางด้าน อ่าเสาทรัสนะครับผม สวยงามเลยครับผมมีงานมีการเรียกใช้ได้นะครับก็จะเป็นอีกหน่วยหนึ่งถือว่าเป็นหน่วยใหญ่ของจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะครับผมขนาดจอวันนี้สิบแปดเมตรนะครับสวยงาม นะฮะป้ายของทีมงานก็จะเป็นบิ๊กทวีชัยโปรโมชั่นจันปลาสด แล้วก็บุรีรัมย์เปอร์นะครับผมฝั่งนี้นะครับตู้เบสก็จะเป็น เอส เอ นะครับผมกระแทกข้างนะยี่สิบเอ็ดนิ้ววอยห้านะครับผมตัวนี้ข้างละยี่สิบสี่ดอก รับประกันเรื่องความสั่นสะเทือนแน่นอนครับผมในส่วนของเครื่องปรุงนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุด power ก็จะเป็น อ่า ที ห้าพันห้า นะครับผมของประดิษฐ์เจริญซาวทั้งหมด แปดแท่นครับผม Vortex ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับผมสี่แท่น แอล สองพันสี่ อีกสองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ cross หรือว่าจะเป็น pre cross ก็จะเป็นของสุดที่รัก นะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมครับผมอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับป๋าแกจำสายเรียบร้อยหมดแล้ว นะ มือชายผมก็เตรียมที่จะไปอาบน้ำนอนรอแล้วนะครับคืนนี้มีหนังแถมไหม เย้ <laughs> วันนั้นได้ขึ้นจอใหญ่ไหม
ขึ้นจอเล็กครับ
จอหกเมตรทั้งคืนเลย ลมแรงไม่หยุดเลยบอกวันนั้น โอ้นะครั้งแรกนะครับที่ <laughs> ขึ้นจอเม็ดฉายทั้งหกเม็ดฉายทั้งคืนนะก็ต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ ถ้าลมไม่แรงก็ขึ้นจอสิบแปดเมตรแต่ถ้าลมแรงก็ตามสถานการณ์หน้างานแล้วกันนะครับผม นี่นะ
ตั้งห้อย
เอ้าไงเนาะเดลวีเมียนปัญหาใบใบชะเนนนุกเกิดย้อนอุยบัดส่งตัวบริษัทเฮ้ย
คืออย่างนี้ ไอ้พวกเขาก็ไปโทษแต่ไอ้นี่เนาะ
เออ
บอกว่ามันไม่ดังไปที่เพราะ
ไหนโทษอะไรที่เขาบอกเขาโทษอะไร
นี่
อ๋อชุดเครื่องปรุง
นั่นแหละเขาว่า
แต่ที่จริงมันเป็นจากอะไรที่
ที่จริงปุ๊บ
เออ
ไปต่อดูลำโพงปุ๊บ มันขาดตูดมันขาด แล้วมันตกมาแล้ววอยมันไม่ขาดแล้วมันตีกลับ
อ๋อ
วอยมันตีกลับ แปดแปดตัวเกือบทั้งหมดแล้วเนี่ยมันแตกเลยนะถามไม่ตรงอ่ะ มันไม่ใช่แตกคอได้มันแตกแม่เหล็กอ่ะ ไอ้ลำโพงสั่งมาใหม่เออแตกหมดเลย
โอ้แม่เหล็กแตก เออล่ะครับ
power ก็เอาไปเช็คไม่ได้เสียอะไรมาก
ไม่เป็นไร ฟิวไหมเหมือนที่ว่ากัน
มันเสียไอ้ตัวอะไรหน่อย นิดเดียวเองไม่เสียไม่เยอะหรอก
นิดเดียว เนาะ
ไอ้ค่าทรงนี่มันเยอะกว่า
เยอะกว่า
ค่าทรง
อ๋อวันนั้น ไออาจารย์อุดมมาไปไม่ใช่เนี่ยครับผมที่ว่าเอาไป
ก็ใหม่นะแปดตัวไอ้ตัวสีเหลืองอ่ะ
แม่เหล็กแตกกลางเลย
แตกเลยแตก
อู้นะ
เคลียปุ๊บหมดเลยได้ไว้มันไว้มันเบียดปุ๊บ
อ๋อไฟมันก็เลยตีกลับมาคืนเลยก็เหมือนประมาณว่าสายไฟมันชนกันนี่แหละใช่ไหม
ตีกลับ ใช่ ใช่ ประมาณนั้นแหละประมาณนั้น
อ๋อ power ก็เลยตัด
ตัด
อ๋อครับผมอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ตอนโรงงานแรกที่บ้านโนนสมบูรณ์วันนั้นที่ว่าอยู่ดีๆทำไมมันวูบไปเลยนะครับผม
ดูแล้ว เราดูลำโพง
แม่เหล็กแตก อู้
แตกรอบแม่เหล็กเลยน่ะ รอบแม่เหล็กเลย แล้วให้ช่างเขาดูเขาบอกว่ามัน
ในส่วนของเครื่องปรุง Cross ดี บี เอ็กซ์ นี่ได้ใช้ไหมครับ ขับอะไรครับพี่ตง Cross ดี บี เอ็กซ์ ขับเบรกกลางแหลมของสุทธิรักษ์ล่ะ
ที่เราใช้ตัวเดียวเอง
ก็ช่วย เป็นซับวูเฟอร์
ตัวเดียว
อ๋อนะครับผม
อันนี้อันนี้เมื่อก่อนนะใช้อยู่มันเป็นสี่ทางเนาะ
ครับ
มันจะเป็นมันจะเป็นแหลมกลางกระดาษกลางหนแล้วก็เบส
อืม อ๋อเมื่อก่อนมันจะมีกลาง horn ด้วยที่ใช้เมื่อก่อน
ใช่ใช่นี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 ่สีขาวนี่เป็นกลางหน
บาท
ไอ้สีแดงนี่จะเป็นแหลม
ครับ
สีเหลืองนี่จะเป็นกลางกระดาษ
ครับผม
ไอ้สีเขียวนี่มันจะเป็นนี่มันออกมาจากนี่เลยดูตามสีมัน
อ๋อ
นี่มันจะเป็นเบส นี่เป็นเบสอันนี้จะเป็นแหลม
ครับ
อันนี้จะเป็นหนอันนี้จะเป็นกลางกระดาษสีเหลือง
อย่า
สี
อ๋อ
เล่นสี
และตอนนี้ก็เลยใช้แค่อันเดียวใช่
อันนี้ใช้อันนี้ตรงไปเลยมันง่ายดีไม่ต้องยุ่งยากใช่
อ๋อเข้าอีคิว ไปเลยเป็นแค่ซับวูเฟอร์แค่นั้นเอง
ใช่เล่นแต่นี้อย่างเดียวเลย
ง่ายเลย
จบเลย
เสียงกลางก็ยังใช้เป็น Vortex ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส ด้วยครับผมโอ้โหดมากนะครับผม เจ๋วเลยนะทางหน่วยจะเล่นเป็นสามทางนะครับผมส่วน แอล สองพันสี่ก็ขับแหลมเนาะพอเนาะใช่ไหม
แหลมแหลมแหลมใช่
แหลมล้วนๆเลย
ถูกต้อง
นะครับผมนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขุมพลังนะครับผมรับประกันเรื่องเสียงแน่นอนครับวันนี้ใครที่อยู่ใกล้เคียงบ้านยาง แวะมาเล่นได้นะครับผมมาขอเพลงกับดีเจรูปหล่อได้วันนี้ผมติดอยู่ที่บ้านเมียฝรั่งนะ <laughs> ไปกินเบียร์บ้านเมียฝรั่งก่อนนะครับผม ถ้าว่ามีเวลาเดี๋ยวจะ
ถ้าไม่ถูกลอตเตอรี่นะจะเพิ่มไปที่ข้างละตัวอีกอ่ะ
เนี่ย
มันไม่ถูกสักทีอ่ะ
โอ้สวัสดีครับผมนี่นะครับผมถอดรองเท้าเข้ามารับชมด้วย <laughs> เด้งภาษานะ <laughs> ชงนี่เด้งภาษานะ
คือใจนะอยากเพิ่มอันนี้อีกสองแท่นไอ้นี่อีกสองแท่นไอ้นี่อีกสองแท่น
ครับ อู้ ก็ต้องเพิ่มเบสอีกสิพ่อ
ใช่ใช่ข้างละหกอีกอ่ะ
อู้นะเป็นสามสิบไปเลย
นั่นแหละ
เออนะ
คือคืออยากอยากให้มันถูกลอตเตอรี่ก่อนแต่ช่วงนี้ยังเลย
เยอะ เยอะใหญ่สนอมนะ <laughs> ติ้งให้ร้อยนี่ติ้งให้ร้อยนี่นังนังติ้งซื้อหรือยังซื้อหรือยัง
ซื้อหมดไปสามสิบบาท
เออ
เลขท้ายสอง
<laughs> เออ
ตัวก็โอนหนึ่งแต่ซื้อสองแผ่น
เออนะ
คืออยากได้อยู่อยาก
วันนี้ก็ลงจอสวยงามครับจัดระบบระเบียบฟอร์มได้สวยครับผมนี่นะมีงานมีการเรียกใช้ได้พื้นที่ไหนที่ขออนุญาตได้นะครับใครที่อยากได้ความยิ่งใหญ่เอาไปประดับงาน ทีมงานบิ๊กทวีชัยพร้อมให้บริการครับผม นี่นะในส่วนของบีม ตอนนี้เริ่มทยอยติดตั้งแล้วครับผม โอ้ นี่นะครับใครที่เรียนจบสูงก็จะได้ทำงานที่สูงแบบนี้แหละครับผม <laughs> อันนี้การทำงานนี่แบ่งแบ่งแบ่งตามวุฒิการศึกษานะครับใครเรียนสูงทำงานที่สูงครับผม นี่นะครับผม อาจารย์นี่น่าจะจบปริญญาตรีนะครับต้องขึ้นไปที่สูงสุดเลยเนี่ย หยอกล้อกันไปครับผมสนุกสนานกันไปใครที่อยู่ใกล้เคียงเข้ามารับชมกันได้นะครับผมอยู่ที่บ้านยาง อาจารย์วันนี้เป็นงานอะไรครับ
นี่นี่เป็นอาจารย์เหรอ ใช่ไหม จ้าคอยกับหู
<laughs> นี่ครับผมทางด้านบนก็พระกำลังเทศอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นงานอะไรนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่พอทราบก็ แจ้งมาบอกได้ด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะสนุกสนานกันไปคำพูดคำจาไหนพูดไม่เข้าหูล่วงเกิน ต้องขอประทานอภัยด้วยคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับชอบแบบไหนอยากให้ทำแบบไหนก็ บอกกันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันสวัสดีครับ